ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog เด็กบ้านนอก อี พี ที่ สามสิบสอง ครับเพื่อนๆ วันนี้ตื่นเช้านะครับ แล้วก็เหมือนเคยครับเพื่อนๆ ตื่นขึ้นมาจะต้องพาเพื่อนๆมารับชมบรรยากาศยามเช้าครับ และเพื่อนๆก็จะได้เห็นน้องๆออกมาต้อนรับเหมือนกันทุกๆเช้าครับ เห็นน้องๆแล้วหมั่นเคี้ยวจริงๆเลยครับ และก็ขอพาเพื่อนๆเดินมามุมเดิมของทุกๆเช้าครับ นั่นก็คือแปลงผักของคุณแม่ครับ เพื่อพาเพื่อนๆมาสูดบรรยากาศยามเช้าครับ วิวบริเวณนี้น่าจะเป็นวิวที่สวยที่สุดในบ้านแล้วครับ และ signature ของเราที่ขาดไม่ได้เลยก็คือดอกแครครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนใดสนใจต้นแครมา
หาก สาม
ซี เอฟ ได้นะครับ เดี๋ยวจะส่งไปให้ทั้งต้นแบบนี้เลย อาล้อเล่น <laughs> และในทุกๆเช้าครับเพื่อนๆ เด็กๆก็จะมาวิ่งเล่นกันอยู่แถวๆผมนี่แหละครับ แต่วันนี้มาลิเขามาอ้อนนะ เกาคางไปทีนึงละกัน แฟนคลับเยอะนะเราอ่ะ ล่าสุดเลิกกินข้าวแล้วครับเพื่อนๆ แปลงร่างเป็นปวกไปแล้วครับ ถ่ายน้องๆเสร็จหันหลังมาก็เห็นคุณแม่เตรียมหุงข้าวให้น้องๆครับ แต่ส่วนข้าวลูกกับพ่อรอทีหลังละกัน ส่วนบรรยากาศรอบๆบ้านก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ แสงพระอาทิตย์ของยามเช้าส่องมากระทบกับต้นไม้สิ่งของต่างๆ ก็ยังให้ความอบอุ่นความละมุนละไมในทุกๆเช้าเหมือนเดิมครับ ถ่ายบรรยากาศเสร็จก็เห็นคุณพ่อออกมารดน้ำต้นไม้ครับก็เลยแอบถ่ายกิจกรรมยามเช้าของคุณพ่อให้เพื่อนๆได้รับชมครับ เพราะผมรู้สึกว่าช่วงเวลาการรดน้ำต้นไม้หรือว่าการเปิดน้ำใส่แปลงผัก มันทำให้รู้สึกสดชื่นจริงๆครับเพื่อนๆ ดูแล้วรู้สึกมีชีวิตชีวาครับ แล้วส่วนเด็กๆในวันนี้ก็ดูจะมีอาการซึมๆครับ รู้สึกเหมือนว่าอยากจะไปไร่มากๆครับ หากเพื่อนๆสังเกตความรู้สึกของเด็กๆเวลาไปไร่ต่างกันกับตอนอยู่ที่บ้านอย่างชัดเจนครับเพื่อนๆ ใครอยากรู้ว่าต่างกันขนาดไหน ลองย้อนกลับไปดู อี พี เก่าๆก็ได้นะครับ ถ่ายไปสักพักก็อยากจะพาเพื่อนๆออกไปข้างนอกครับ อยากพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศยามเช้ารอบๆบริเวณหมู่บ้านครับ
เพราะตัวผมเองก็อยากรู้เหมือนกันครับเพื่อนๆ
ว่าเช้าๆเนี่ยมีอะไรทานบ้าง สิ่งแรกที่เราเจอเลยครับเพื่อนๆ มีหมูปิ้งขายด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเมนูที่ผมชอบทานมากๆครับ เลยขออนุญาตอุดหนุนร้านหมูปิ้งสักนิดนึงครับ จากนั้นก็พาเพื่อนๆออกไปชมด้านนอกของหมู่บ้านครับ เพราะว่าข้างหน้าหมู่บ้านค่อนข้างที่จะมีร้านค้าเยอะครับ แถมยังมีเซเว่นด้วย เลยแอบซื้อโสมมาฝากแม่ครับ ตอนกำลังจะเก็บเจอของดีครับเพื่อนๆ แต่เอ๊ะหน้าตามันโบราณจัง ใครรู้ว่าคืออะไรคอมเมนต์บอกกันทีนะครับ ขี่มาสักพักเจอร้านคาเฟ่ครับ รู้สึกว่าร้านนี้จะเปิดมาสักพักแล้วครับเพื่อนๆ เอาไว้โอกาสดีๆจะมาทำคอนเทนต์คาเฟ่นะครับ และส่วนนี้ก็เป็นโรงเรียนที่อยู่ในหมู่บ้านครับ และถึงบ้านก็ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับเพื่อนๆ และที่ลืมไม่ได้เลยครับ นั่นก็คือการกล่าวคำขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม ติดตาม กดไลค์ กดหัวใจ ให้กับ Vlog เด็กบ้านนอกครับ และ อี พี นี้ขอแสดงความห่วงใยให้เพื่อนๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์ในไลฟ์สดเมื่อคืนครับ Vlog เด็กบ้านนอกขอแสดงความห่วงใยและความรักที่มีให้กับเพื่อนๆทุกคนครับ ขอให้คุณธงชัยผ่านพ้นเรื่องราวในชีวิต และขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง กลับมาใช้ชีวิตแบบปกติอีกครั้งหนึ่งครับ สุดท้ายนี้ขอลาเพื่อนๆไปด้วยบรรยากาศยามเช้า แล้วพบกัน อี พี ช่วงบ่ายนะครับ